โอ้ ปลาบู่ใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่เลยลั่นโอ้
ฮะ
ปลาบู่ใหญ่ น้ำที่เราขุ่น ยังมีบ่ ใหญ่แฮง เบิ่งกี่ล่ะ
โอ้ ปลาบู่ใหญ่เลยตัวนี้
โอ้โห โอ้ย โอ้ สลัดเอาขึ้นฝั่งก่อนปะ
ไป
ดูความปลอดภัยครับ บักใหญ่เลย นี่ เออ มา เอา เด้อ สามที โอ้โห เอาไปก็เลยนะครับ นี่ของแท้ครับ หวานๆ เรียกว่า โอ้ ดีใจแฮงครับ ปลาบู่นี่แซ่บครับ เนื้อแซ่บ ยอมรับว่าแซ่บแฮง โอเค สลัด เปิดถุงครับ นี่ โอ้ บ่วนแล้วเฮาคืนนี้ ไปลุ้นกันต่อครับ